มาดูเขาตัดหญ้านะทุกคนวันนี้ อากาศร้อนแม่โทมัสให้เข้ามาตัดหญ้าหลังบ้านแม่โทมัส ทางด้านหนึ่ง คนละที่นะทุกคนกับสวนน่ะแม่โทมัสน่ะเหนื่อย ให้เขาตัดเดี๋ยวแม่โทมัสจะให้ตังค์เขาอ่ะทุกคน มาตัดหญ้านะทุกคน เข้าสวนมาตัดต้นไม้นะทุกคน อีกทางด้านหนึ่งของแม่โทมัส งานทั้งนั้น แม่โทมัสหาคนงานมาได้สองคนเพิ่ม บ้านพักผ่อนนะทุกคน ทางด้านนั้น หญ้าทางหลังบ้านแม่โทมัสนะทุกคน ข้างบ้านแม่โทมัส ก็จะประมาณนี้ แฉะนะทุกคนนะ อันนี้บ้านแม่โทมัสด้านหลังนะทุกคน แม่โทมัสให้คนมาตัดหญ้า เนี่ยงานงานเยอะนะทุกคนนะ มาประเทศไทยก็อย่างเงี้ยมีแต่งานแต่งานแต่งาน เดี๋ยวแม่โทมัสจะให้เขาหยุดแล้วค่ะพักผ่อน อันนี้ก็หลังบ้านแม่โทมัสไปนะ ก็จะเป็นสวนนะทุกคน เป็นสวนอีกที่หนึ่งนะทุกคนนะ แม่โทมัสมา แม่โทมัสจะกลับนะเยอรมันแม่โทมัสก็ จะมาเอามะม่วงก็เลยมาถ่ายรูป อันนี้ที่แม่โทมัสให้เขามาตัดหญ้านะทุกคน เนี่ย ก็จะประมาณนี้ มีขยะกันนะ ลำเลียงมาปลูกให้ อ่าฮะ เนี่ย แม่โทมัสจะ ไปถ่ายอีกด้านหนึ่งนะให้ทุกคนดู ส่วนแม่โทมัส อันนี้ บ้านพัก บ้านพักโทมัสนะทุกคนเวลาโทมัสมาโทมัสจะมานอนที่นี่ อันนี้แม่โทมัสไม่ได้มา แม่โทมัสถ่ายให้ดูค่ะ เยอะนะทุกคนงานเยอะแม่โทมัสน่ะ เป็นเดือนไม่ได้นะทุกคน เดือนหนึ่งอะไม่เสร็จนะทุกคนนะ <laughs> แม่โทมัสมาสิบเอ็ด สิบเอ็ดวันนะให้ถึงอะ แม่โทมัสต้องอยู่ต่อแต่ไม่อยู่ก็กลับก่อน เนี่ยก็จะประมาณนี้ ดอกไม้ดอกอะไรป้าน้อยทำไว้นะทุกคน อันนี้ป้าน้อยรักมากเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวแม่โทมัสจะ ทำความสะอาดไว้